นะครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็เดี๋ยวจะมาสอนตั้งทุ่นนะ ในชุดของตระกูล G อ่ะ เอ่อ เห็นน้องหยก ทาเคชิอ่ะ เอฟ ซี ในช่องมีแสบ แชลแนล เขาถามมาว่าอยากให้รู้ อยากให้ สอน อันนี้ก็ชุด เอ่อ ตระกูล G ผมใช้ จี แอล นะ มันใหญ่ดี จะได้มองเห็นชัดหน่อยนะฮะ แล้วก็ เราก็หา ทุ่นเนี่ย ตัวที่ไม่ค่อยใหญ่หรอกเนี่ย เห็นไหม ผมผมตัวแค่นี้เอง เบ็ดผมตัวเท่านี้ ทุ่นผมก็เท่านี้ประมาณนี้ ให้มัน สามารถพยุงเบ็ดได้ก็พอละ อ่า อันนี้ผมหย่อนไปแล้วนะ เนี่ยก็คือปุ๊บ หย่อนไป ตอนนี้ด้านบนเนี่ยถามว่าเราแค่ไหน ก็ให้มันพอดีเลยอ่ะ เห็นเห็น เส้นสาย พี อี ไหม คือ เราก็ตั้งไป ในลักษณะนี้เลย ปล่อยแล้วมันก็ยังตึงอยู่เนี่ย เนี่ยมันก็ยังตึง เห็นไหม มีหย่อนนิดเดียวเอง แค่นี้ถือว่าโอเคแล้ว ตรงปลายมันจะเห็นไหม หย่อนนิดนึง ก็ถือว่าโอเค ไม่ต้องไปเหลือเยอะๆอย่างเงี้ยผิด ไม่จำเป็น อันนี้เดี๋ยวผมจะลองเอา เอาที่ชั่งออกนะ เราจะสังเกตว่า ตาเบ็ดเนี่ย มันจะเลียดพื้นเลย เนี่ย ตาเบ็ดมันจะเลียดพื้นเลย เนี่ย วิธีที่ผมใช้เนี่ย ตาเบ็ดเนี่ย พอเราชั่งแล้วเนี่ย คำว่าพอดีเนี่ยหมายถึงว่ามันแตะพื้นพอดีเลย แตะพื้น นะครับ ข้างบนมันจะเป็นยังไงก็ช่างมัน เนี่ย มันจะเลียด เวลามันโดนแรงออกไปเนี่ย มันก็ทำงานด้วยเนี่ย การที่บอกว่าให้มันไปทำงานบ้างก็คือประมาณเนี้ยเนี่ย มันก็ไปทำงานของมัน ลักษณะการทุ่นตั้งทุ่นเนี้ย คือเหมาะกับอะไร เหมาะกับการที่ ไม่ต้องการให้มันเข้าปากอะ ไม่จำเป็นอะ <laughs> เราก็ไม่ง้อด้วยให้มันเข้าปาก ขออย่างเดียวละ ให้มัน คือเดินมาชนเราอะ คือให้ก้ามมันมาพาดในตะขอ หรือให้มันไปอยู่ตรงแสกหน้าเนี่ย เราก็จัดการมันได้ละ เนี่ย ลักษณะการตั้งทุ่นนะฮะให้มันอยู่ระดับเนี้ย แล้วส่วนไอตัว ทุ่นด้านบนเนี่ย สมมติเราเป็นเม็ดกลมๆใช่ไหม เราก็อาจจะต้อง ขีดไว้หน่อย ขีดไว้ว่าตำแหน่งมันแค่ไหน เพื่อที่เราเวลาเราชั่งเอาปากกาเมจิซึ่งโดนน้ำแล้วไม่ลบเนี่ย ขีดเอาไว้ เราจะได้รู้ว่าเวลาตั้งทุ่นแล้วเราอยู่ในระดับไหนแล้วเรา จะได้ไม่ต้องจำอ่ะบางทีเรามีอาจจะมีชุดเบ็ดอยู่หลายชุดเนี่ยโอ้จำไม่ไหว วิธีนี้ก็จะช่วยเราได้นะครับอันนี้ก็คือเดี๋ยวไปลองดูนะครับ เดี๋ยวจากนี้ไปเนี่ยผมก็จะไปที่สถานีเย่อกุ้งแล้วกันนะเพราะมันใกล้ผม เดี๋ยวลองไปดูซิว่าเราตั้งเนี้ย แล้ว เราจะได้แค่ไหนวันนี้นะจะได้มากได้น้อย เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ เดี๋ยวผมตัดไปก่อนนะครับ นะครับ เดี๋ยวเราก็จะมาเทสกันนะไอตัวทุ่นที่ผมลองตั้งให้ดูเนี่ยว่าเราตั้งไงเราถึงจะได้เปรียบเนี่ยแล้วเรามาเทสดูว่าวันนี้เราจะได้สักเท่าไหร่ คือทุกอย่างที่ผมพูดเนี่ย มันมาจากประสบการณ์จริงคือ ผมเคยทำ มาบ่อยครั้งมากเลยจนรู้ว่าเอ้ยจริงๆแล้วเนี่ย การที่เรา ตั้งทุ่นให้มันเลียดพื้นเนี่ย เอ่อให้มันแบบเวลาที่ออกมันแรงหน่อยมันจะเดินทางเนี่ยมันมันมันพิ้วไปกับ แรงออกเนี่ยอย่างนั้นจะดีกว่าโอกาสที่เราจะได้กุ้งเนี่ย ก็จะสูงกว่าเพราะว่าผมผมก็ยอมรับว่าผมเป็นคนที่ เออเออเอาดูตัวเนี้ยได้ไหม เนี่ยได้ไหมเอ่ย คือผมเป็นคนที่ลากไม่เก่งพูดง่ายลากได้ปั๊บปั๊บแล้วผมก็ต้อง ต้องวาง อืมถ้าคนลากเก่งเขาโอ้โหลากได้เรื่อยๆนะวนไปวนมาเนี่ยเราเราก็ยอมรับลากไม่เก่งได้ไหมได้ เออ อันนี้ผมก็เหมือนเดิมนะคือขอตัดทิ้งทิ้งไปบ้างเอาว่า ไปสรุปเอาตอนท้ายแล้วกัน นะอันนี้ตัวแรก ได้ไหม โอ้ได้โอเคก็คือตัดตัดทิ้งไปบ้างนะไปสรุปตอนท้ายว่าเราได้เท่าไหร่ก็ ชวนน้อง น้องเอกมาว่าเดี๋ยวผมจะแต่ไม่ได้บอกเขาหรอกว่าผมจะมาเทสไอ้สิ่งที่ผม เอ่อทำไว้เมื่อข้างต้นน่ะก็คือการตั้งทุนน่ะ คือเราอยากให้รู้ว่าเราต้องตั้งไงอ่ะเพราะว่ามี เอฟ ซี ก็มีน้องหยก น้องหยกคนนะที่อยากให้สอนเรื่องการตั้งทุนแล้วก็มีน้อง จะรุ่นรุ่นเราอะรุ่นน้องนะเออปองชื่อปองนะ ก็อยากให้สอนเรื่องอุปกรณ์ ก็ขอให้เป็นเรื่องเดียวกันแล้วกัน อันนี้ก็เรื่องของการ ตั้งทุ่นเราตั้งไง อย่างที่บอกไปในเบื้องต้นว่า เราตั้งให้มันเลียดเลย เผื่อไว้นิดนึง นะฮะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยนะ พอเราไปนี่นี่คือผมตั้งให้ดูเป็นเป็นมาตรฐานก่อนนะว่าเราตั้งขนาดนี้ แต่ถ้ามุติว่าเราไปหน้าบ่อแล้วเนี่ย มันแรงมากเลย เราก็ดึง stopper อันบนเนี่ยขึ้นมาหนึ่งส่วนสี่เซนฟึดอ่า แล้วก็ดึงข้างล่างตามเข้าไปหนึ่งส่วนสี่นะ ถ้ามันยังไม่ได้อีก ก็ดึงอีกหนึ่งส่วนสี่เซน นะ แต่คือครึ่งเซนเนี่ยผมก็คิดว่ามากแล้วล่ะ ถ้ามากกว่านี้ก็ไม่ work แล้ว ก็ประมาณเนี้ย คืออันนี้มันอยู่ที่สถานการณ์ เนี่ยเห็นไหมของผมเป็นน้ำพุ มาจริงๆเนี่ย ผมดึงขึ้นเป็นหนึ่งส่วนสี่เซนนะ เพราะถามว่าทำไม เพราะเราจำเป็นต้องนั่งนี้ ถามว่าทำไมต้องนั่งนี้ ไม่มีที่ให้เรานั่ง เราก็ต้องนั่งอ่ะ เออ เราก็ต้องนั่งนี่แหละ ก็ลองดูว่าเป็นไง คือ ถ้าเราตั้งทุ่นนะ ให้มันเหมาะสมกับบ่อนั้นๆ หรือว่าเราตั้งทุ่นให้มัน ให้มัน เดินตามแรงออกบ้างนะ แต่ไม่ใช่โอ้โหเดินเร็วเงี้ยแสดงว่าโอ้โหตั้งลอยไปไม่ไม่ work แล้ว เราก็ต้องดูความเหมาะสมว่าว่าขนาดไหนมันถึงจะเหมาะสมนะ เพื่อให้เราได้เปรียบอะ เราอยากได้กุ้งใช่ไหมเราตกกุ้งอะเราก็อยากได้กุ้ง เดี๋ยวคลิปนี้กับคลิปหน้ามันจะสัมพันธ์กันนะ คือ อันนี้ผมก็ การแชร์เรื่องประสบการณ์ คือทุกอย่างเนี่ย มันมากับการเรียนรู้ในเรื่องของพฤติกรรม เออ ถ้าเราอยากได้เปรียบกุ้งเนี่ย เราต้องรู้พฤติกรรมเขาได้ไหมเอาได้แล้ว โอ้ ตัวนี้เหมือนตายมาป่ะ ตายไปแล้ว อืม กุ้งเนี่ยจะดีอย่างคือ ผมพูดจริงเลยนะ ไอ้ฐานีเย่อกุ้งเนี่ย ถ้าใหญ่ก็ใหญ่ไปเลย อาจจะมีเล็ก แต่ก็ไม่เล็กน่าเกลียดอะ คือไม่คะมั่ว เออ คือ อาจจะมีเล็กลงนิดนึง แล้วก็ใหญ่ เออ อะไรประมาณเนี้ย คือเล็กนิดๆเนี่ยนะมีปนบ้าง คือ ไม่ไม่ใช่โหไซส์แบบดูแล้วโอ้โหน่าเกลียด อย่างเงี้ย แล้วก็เวลาเขาพูดเนี่ย ใน Facebook เนี่ย คือเราเราสัมผัสได้นะว่า เออ คุณนี่ แมนดี คุณไม่มาแบบ หลอกอะ คือทำเงี้ยเราก็ไม่ค่อยชอบนะ เหมือนกับมองว่าคนตกกุ้งตกปลาเนี่ยโง่ไปเลยเนี่ย อย่างเงี้ยใครทำอย่างเงี้ยผมบอกเลยนะธุรกิจคุณไม่ยั่งยืนหรอก คุณทำได้ประเดี๋ยวประดาวคุณก็ต้อง พับ ถ้าเราทำธุรกิจเราก็ต้อง ต้องซินเซียนะกับลูกค้าเนี่ยอืม อันนี้ปฏินะเขาโทรบอกแกมาเปล่านะเขาบอกเขาไม่ตกเดี๋ยวมามาดูแล้วกันเออแกก็ช่วยผมตักให้นะ แล้วก็ตาแกดีนะผมไม่เห็นนะแกบอกนี่ไงตรงเนี้ยดำๆอยู่ตัวนึง ผมเนี่ย สองสามตัวนะที่แกชี้เป้าให้ผมก็ลากผ่านมัน ลากลากครับผมเนี่ยเห็นไหม ก็มาจากการที่แกบอกเนี่ย <laughs> คือแต่ตัวนี้มันหลุดนะตัวเมื่อกี้ แต่ส่วนใหญ่จะได้ที่แกบอกเนี่ยเนี่ยได้เยอะนะ แล้วตัวใหญ่ด้วย อันนี้ผมตัดข้ามเลยนะ เพราะว่าเราไปเสียเวลาเรื่องการตั้งทุ่นตอนหัวก็เลยพยายามไม่ให้มันสั้นไม่ให้มันยาวไปอยากให้มันพลังดี ไม่อยากให้ดูแล้ว forward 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 ไปเนี่ยมันก็ อย่างเราทำเราก็โอ้โหกว่าเราจะทำได้สิบสองนาทีเนี่ยโอ้โหมันใช้เวลาตัดต่อเยอะมากเลยนะแล้วผมก็ ใส่เอฟเฟกต์ใส่นู่นใส่นี่ด้วยนะ เหมือนกับ introduction เนี่ยผมก็พยายามที่จะ จะทำให้มันมีสีสันนะอืม เราก็พยายามที่จะครีเอทีฟ อยากให้สนุกไปกับเรานะ เพราะเราเป็นคนเล่าเรื่องใช่ไหมเราก็อยากให้ทุกคนเขาสนุกไปกับเราด้วยเออเนี่ยเห็นไหมผมจบแล้วนะเนี่ย อ่ะหมดเวลาละตายแล้วโม้ไปโม้มาอันเนี้ยจริงๆได้สามโล น้องเอกเขาบอกเดี๋ยวผมไปรับแฟน ผมไม่เอากุ้งเดี๋ยวผมให้ให้ให้น้าไปแล้วกันก็ให้ผมมาเจ็ดตัวก็เจ็ดตัวนี่ก็กิโลนึงแล้วนะก็รวมเป็นสี่กิโลสรุปว่าอะไรผมได้สามบวกกุ้งพัฒนาการอีกหนึ่งกิโลก็เป็นสี่โล สองคนนี้ก็เป็น เอฟ ซี ใหม่นะเป็นเพื่อนใหม่ผมนะ ก็ตกกันคือตกกุ้งถ้ามีเพื่อนแล้วสนุกเชื่อผม เราทำอะไรก็รู้สึกว่า มันสนุกกว่าการที่เราจะโอ้โหจ้องเอากุ้งอย่างเดียวนะก็ไม่ไหว อืมอยู่เฉยๆก่อนชมพู่อ่าสวัสดีครับคุยกับชมพู่อยู่ โอ้ดื้อ อันนี้ก็เป็นชุดที่ผมไปตกวันนี้นะโดยใช้ชุดเนี้ยก็เป็นตระกูล G อันนี้เป็น จี แอล ไปตกที่สถานีเย่อกุ้งไปเทสดูว่าถ้าเราตั้งทุ่นที่มันเหมาะสมนะ โอกาสที่เราได้กุ้งมันก็มันก็สูง คือมันเกื้อกูลกันอะระหว่างตัวเบ็ดกับทุ่นเนี่ยถ้าเราตั้งที่เหมาะสมเนี่ยรับรองแล้วมันออกฤทธิ์ออกเดชได้ดีมากเลย อย่างวันนี้ที่เห็นนะฮะการตั้งทุ่น อืมก็มาจาก เอฟ ซี นะน้องหยกแล้วก็น้อง น้องปองเออถ้าเราก็ชื่อก็ไม่ผิดนะ เออสองคนเนี้ยก็อยากให้เอ่อ รีวิวพวกอุปกรณ์ผมเลยคิดว่าส่วนที่มันสำคัญนะ คือเบ็ดผมก็เคยรีวิวไปแล้วนะว่าเราใช้ตระกูล G เราตกยังไง เอ่อแล้วก็ คิดว่ามันมีส่วนหนึ่งก็คือส่วนของทุ่น ถ้าเราตั้งทุ่นได้เหมาะสมเนี่ย ก็เลยเอาเรื่องนี้มา เป็น topic นะ เป็น สิ่งที่เราจะ มาเล่าสู่กันฟังว่าเราจะทำไง ก็คืออย่างที่ผมเรียนให้ทราบตั้งแต่ข้างต้นว่าเราถ้าเราตั้งถูกเนี่ย ตกไปเราก็ชนะ วันนี้ผมก็ได้มาสามโล สามโล อืม น้องเอกเขาบอกว่าเดี๋ยวต้องไปรับแฟนมันเสียเวลาแล้วมันอยู่ในรถนานมันร้อน เดี๋ยว เดี๋ยวมันเป็นสีส้มนะ กลิ่นมันก็จะไม่ค่อยดีนะ ก็เลยให้ผมมาผมก็เลยได้กุ้งพระราชทานมา อีก เอ่อ โลหนึ่ง เจ็ดตัว เจ็ดตัว ได้มาโลหนึ่ง กลับไปบ้านไปนับดู ก็ เดี๋ยวผมมีจดแล้ว เดี๋ยวขออนุญาตดูหน่อยนะ อะไรเอ่ย เอาไปอยู่ไหนละ อ้าวมันอยู่ตอนท้ายๆนะ ไปดูเองแล้วกัน ก็คือถือว่าโอเคไหมถือว่าโอเคนะ แล้วกุ้งใหญ่ด้วยวันนี้หกเจ็ดตัวโล โอ้ สุดยอด บ่อนี้ก็อย่างที่ผมบอกนะ คือถ้าเขา หากุ้งใหญ่ไม่ได้เนี่ย เขาก็ ปล่อยเต็มที่เหมือนกัน แล้วอย่างจะไม่ค่อยคะ ยกเว้นว่ามีกุ้งเหลือจากเมื่อวานเนี้ย ก็อีกเรื่องหนึ่ง อันนี้ก็ต้องเข้าใจเขา อืม คือ ช่องมีแสบ Channel ของเราเนี่ย มันเป็นช่องเล็กๆ ผม อยากทำอะไรที่มันเป็นประโยชน์นะ สำหรับคนที่ตกกุ้งไม่เก่งเหมือนผมนะ หรือว่าเพิ่งหัดตกนะนะ ถ้าเราไม่รู้ว่าเราจะตกไงหรือทำยังไงเนี่ย ช่องมีแสบ Channel ผมว่าเป็น เป็น solution เป็นทางออก เป็น เอ่อ เป็นบรรทัดฐานที่เราจะเอาไปเป็น guideline ในการ เอ่อ ตกกุ้งได้ เอ่อ ยกตัวอย่างผม ผมเนี่ยเป็นคนตกกุ้ง ไม่เก่งเลย เป็นคนตกกุ้งที่ ใช้เวลามาก เสียเงินมาก ได้กุ้งน้อย เออเนี่ยแหละคือผมเลย จนวันหนึ่งผม ได้เข้าใจได้เรียนรู้กับหลายๆคนนะ เรียนอย่างจริงจังเลย คือมีโอกาสคนแรกเลยที่เปิดโลกทัศน์ผมเลย โอลิวัน ชื่อจริงๆก็ชื่อวัน วันเนี่ยพาผมให้ไปพบกับความสำเร็จในเรื่องการตกกุ้งเนี่ย จนผม ก็รู้สึกว่าอยากจะตอบแทนบุญคุณเขานะ คือก็เอา product เขาเนี่ย ไอ้ เบ็ดเขาเนี่ยมา มาช่วยรีวิวอะไรเงี้ย แต่ก็ตอนแรกก็ซื้อเขานะ หลังๆเขาก็ไม่เอาตังค์ผมแล้ว เขาก็ บอกนะเอาอะไรก็บอกผมเลยนะครับอะไรเนี่ย ผม ผมก็ช่วยเขาขายด้วย คือตอนแรกก็สอนเขาว่าทำไง คือ อันนี้พูดเดี๋ยวเขาจะงอนป่ะ คงไม่งอนหรอก เพราะเคยพูดไปแล้ว เขาก็ไอทีเขาใจไม่ได้นะ เขาก็ไม่ยอม เขาไม่ ไม่ ไม่ ไม่ค่อยยอมรับนะ โทรศัพท์อ่ะ ยังเป็นรุ่นอาม่าอยู่เลย ไอ้ที่ปุ่มกดใหญ่ๆนะ ไอ เบอร์โทรศัพท์ที่ผม เครื่องเนี่ยกับซิมเนี่ยผมซื้อให้เขานะ ซื้อมาให้ใช้เนี่ยแล้วก็ลองใช้ดูอย่างเงี้ยท้ายสุดก็ ไม่เอาไม่เอาก็ไม่เป็นไรเราก็ช่วยเขาขายเพราะ เราถือว่า เขาก็ เป็นเหมือนครูเรานะเขาสอนเราก็ขอบคุณบริวัน แล้วก็ จนมาถึงวันนี้ได้หุ้นกัน ทำตระกูล G ก็มี จี เอส จี เอ็ม จี แอล เดี๋ยวผมให้ดูแค่ G เดียวนะมันเพราะหน้าตามันเหมือนกัน อย่าง จี เอส เนี่ยมันก็เหมาะกับกุ้ง กุ้งกล้ามทองอ่ะ กล้ามมันจะไม่ใหญ่หรอกไอ้กุ้งเนี่ยจะล็อกดีมากเลย จี เอส อ่า จี เอ็ม ก็เท่ากับกุ้งที่มันมีไซส์ขนาดหนึ่งร้อยสิบลงมา อืมกุ้งก้ามกรามนะส่วน จี แอล นี่หนึ่งร้อยสิบขึ้นไปเลย เออ ก็เหมาะสมในการใช้นะถ้าเราเลือกใช้มันแบบเหมาะสมในโอกาสที่เราได้กุ้งก็สูง อาจจะบอกอีกเรื่องนะไอตัวเนี้ย ทุ่นเนี่ยไม่จำเป็นต้องใหญ่นะเอาแค่มันพยุงเบ็ดได้พอแล้วเชื่อผมนะยิ่งเบายิ่งดี โอกาสที่เราจะได้เนี่ยมันก็สูง อันนี้ คือและอย่างนะไอตัว G เนี่ยมันมีน้ำหนัก เราไม่ต้องไปพันฟิลเพิ่มอะไรเลยปล่อยมันเลยให้มันเป็นอิสระเนี่ย ถ้าอยากปรับแต่งนะออกแรงโอ้ไม่ไหวอะไรเงี้ยคุณเพิ่มลูกหมุนเอาเปลี่ยนเบอร์ลูกหมุน นะครับอย่าง ตระกูล G เนี่ยผมบอกเลยนะชิ่งหน้าเนี่ยหมายถึงไอ้สายลีดเนี่ย ประมาณสักสิบถึงสิบห้าเซนเนี่ยพอละแต่สำหรับผมเองผมใช้สิบเซนนะ ผมใช้สิบเซนผมว่ามันโอเค อืม คือยาวมากตัวแปรมันก็มากถ้ามัน ยาวพอดีเนี่ยตัวแปรมันน้อย เวลาวัดตึ๊บทับอะไรเนี่ยมัน ถ้ายาวมันมีโอกาสเพี้ยนอะแต่ถ้าไม่ยาวมากโอเคเลย เราเห็นไงเราวัดอย่างนั้นได้ นะฮะ เอาเดี๋ยวบอกเลยเทคนิคช่วงนี้นะพฤติกรรมของปูมันก็เปลี่ยนไปนะอย่างช่วงนี้ผมรู้สึกว่าปูมันจะอืม ไม่มีปฏิสนธิไม่มีความสัมพันธ์อะไรกับเหยื่อเลยนะคือไม่สนใจอาหารนะ ไปแบบซอมบี้อ่ะเดินไปเรื่อยเปื่อยชน เพราะนั้นถ้าเราวัดเลยเนี่ยบางทีมันไม่เจอถามว่าทำไมไม่เจอรู้ป่ะ กุ้งอยู่กลางน้ำอ่ะมันชนเนี่ยมันชนสายไม่ได้ชนตามเบ็ด เพราะนั้นเราต้องโยกตามเนี่ย มันลากไปก็ตามมันไปแล้วก็โยกก็โยกพอมันตึงก็ สะบัดหรือมันดึง ไปเนี่ยเราก็ล้างไว้ให้มันโจมลงไปเนี่ยเฉียงเฉียงเนี่ย แล้วก็ คือเหมือนกับดึงอ่ะ เหมือนกับอะไรชักเย่อมันก็ดึงนะมันดึงไปแล้วก็ดึงกลับแรงๆอ่ะวืด แต่ไม่ใช่ป๊อกเนี่ยนะมันก็มีโอกาสที่พลาดนะแต่ถ้าดึงแรงๆวืดขึ้นมาเลยเนี่ยได้ ได้ ก็อันนี้คือเทคนิคในการที่จะใช้ จี หนึ่ง ให้เต็มประสิทธิภาพนะ คือดูจากคลิปผมนะ ผมจริงแล้วผมอะเป็นช่องที่ผม ผมบอกหมดนะ ผมอยากให้ทุกคนอะ ตกกุ้งแล้วสนุก ผมอยากให้ทุกคนเป็นเพื่อนผม แล้วก็ตกกุ้งก็ต้องได้กุ้งได้อยากให้ได้กุ้งกลับบ้านอะไปให้คนที่เรารักอะเพราะนั้นทำไงเนี่ย ก็เพียงแต่ว่า สละเวลาเข้ามาดูในคลิปของช่องมีแสบ Channel ของเรานะครับ จะได้ เอ่อเรียนรู้ไปกับมันนะ ว่าต้องทำไง ถึงจะได้กุ้งกลับบ้านนะครับ ยังไงผมก็ฝากให้กด ไลค์กดติดตามกด กระดิ่งในช่องมีแสบ Channel ของเรานะครับ ถึงวันที่ผมพูดตอนนี้นะเอ่อคนที่ติดตามผมนะมีอยู่ เก้าร้อยเจ็ดสิบ ซึ่งผมก็ขอบคุณขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับที่ เอ่อ กดติดตามช่องมีแสบ Channel นะ ช่องผมบอกเสมอช่องเราเป็นช่องเล็ก มีอย่างเดียวที่เราจะ ยืนหยัดอยู่ได้นะ หรือว่า ทำให้คนเขาอยากจะติดตามเราก็คือ ทุกอย่างมันต้องเป็น เป็นความจริงอะ ไม่เฟก คือต้อง ต้องเป็นเรื่องจริง พิสูจน์ได้ เดี๋ยวคลิปหน้ามันจะมีอยู่เอ่อคลิปหน้าผมไปที่บ่อแปดเก้า มีโอกาสได้ไปเจอน้องน้องนิยม เขาถามผมว่าไม่ใส่เหยื่อนะผมบอกผมไม่ใส่เหยื่อผมให้มันกินเหล็ก เดี๋ยวดูกันนะครับว่าเป็นไงยังไม่เล่านะเดี๋ยวให้ ให้คลิปหน้าเป็นคนเล่ากันแล้วกันนะฮะคลิปเนี้ยผมไปก่อนนะครับสวัสดีครับ